สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ที เอส Channel นะครับ อยู่กับเกม อาร์ โอ Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ก็เป็นการเตรียมอัปเดตนะ วันที่ เจ็ด เดือน หก ป้าวันนี้ เจ็ด เดือน หก นะครับ ก็ จะมีตัวอัปเดตเข้ามาประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอาชีพใหม่ที่เตรียมเตรียมมานะเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตัว ร้านค้าก่อนดีไหมร้านค้าก่อนนะครับ ร้านค้าเนี่ยน่าจะมีตัวของแพ็คมาเพิ่มเติมก็คือแพ็คของ Growth Shop นะครับ ก็จะมีแบบสองแบบคือซื้อผ่านเหนียนเบอร์รี่นะครับ แล้วก็ซื้อผ่าน diamond นะครับ ซึ่งความคุ้มค่าเนี่ยเขาก็จะบอกกันนะว่า อย่างตัว diamond นะครับลดราคาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างเช่นผมขอดูแพ็คแพงๆหน่อยละกัน พันสี่ร้อย ได้อะไรบ้าง อ่ะ มาดูกันได้เป็นมูราคอยหินออฟ อืม พันสี่ร้อย ผมว่าแอบแพงนะ ผมว่าแอบแพงขอดูแพ็คอื่นหน่อยครับว่าแพ็คไหนผมคุ้มบ้างนะ อันนี้ rare card สองแต่ก็ต้องสุ่มนะครับ โอ้โหแต่ผมว่าราคาแอบ แอบสูงอยู่นิดนึงนะ ถ้าความคุ้มค่าผมว่าตัวของ อาร์ เอ็ม น่าจะคุ้มกว่าครับ แต่ว่าอันนี้ก็ ก็โอเค คิดง่ายๆว่าได้ของตีบวกประมาณนึงเลยนะ แล้วก็แบบลดราคาให้หน่อย อืม ก็เอ้ย อันนี้น่าสนใจว่ะทุกคน เฮ้ย อัน rare card ห้าใบนี้ค่อนข้างดี อันนี้ อันนี้แหลม อันนี้แหลมครับแปดสิบค่อนข้างแหลมครับ อ่ะ มาดูตัวเหนียนต่อนะฮะ เหนียนก็มีแบบ โอ้โห สามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้า เจ็ดสิบเจ็ดห้าเพียบจัดงั้นแสดงว่ามันจะต้องขึ้นตามเวลโลกปะ ยิ่งเยอะขึ้นแพ็คก็จะมากขึ้น ผมขออนุญาตดูแพ็คราคาสูงก่อนเลยนะครับ ว่าแบบอย่างราคาสูงๆมีอะไรบ้างนะ นี่ก็นะ ultra rare card หนึ่งแล้วก็เงินล้านสองอันเนี้ย หินตีบวก โอ้นี่ครับ Chapter of Freedom ยศหนึ่งอัน เก้าเก้าเก้า อันนี้แอบแอบ แอบดีนะ ตีบวกก็ดีครับ กันแตกก็มีครับ มียศอีก ไหนจะมีเงินอีก อืม แพ็คเนี่ยคุ้มอยู่ แพ็คอื่นล่ะเป็นไงบ้าง อันนี้ก็ซูเปอร์เพชรห้าอันครับ ตราม่วงหนึ่ง ดัวแลนอืม อันอื่นผมว่าผมก็ ก็เฉยๆ แต่ถ้ามีตังก็คงซื้อครับ เอางี้มีตังคงซื้อเลย แต่ตอนนี้ยังเฉยๆกับ กับแพ็คตรงนี้อยู่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเอ้ย ลืมไป ดูร้านค้าต่อว่าคะแนนพี่จะเพิ่มเติมไหมผมไล่ดูทีละอันเลยครับ อย่างตัวคะแนนของกิว ของกิวยังไม่มีเพิ่มครับ ตัวของหิน อ่า เหรียญช่วยเหลือก็ยังไม่มีเพิ่มฮะ แล้วก็มาแล้วจริงๆทุกคน เจ้าวัวมาแล้วครับ ร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อย ยี่สิบ แล้วก็เก้า โอ้โห พันสองเลยเหรอ นะฮะ แล้วก็จะมีเจ้า หนูแฮมสเตอร์ลีดนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ ร็อกเกอร์คอกี้ครับ เซตวงนี้มาแล้วสามตัวฮะ อ่าตัว Pet Shop ไม่มีอัปเดตครับ อันนี้ขนกไม่มี Courage Shop มีไหมมีซื้อไหม ไม่มีครับ อ่าตัวเฟืองไม่มี ตัวนี้ก็ เอหน้าตาแปลกๆ มีตัวนี้ปะครับ มีหน้าตาแปลกอันหนึ่งนะไล่ดูแล้วกัน ตัวของ Metal Shop ยังครับ Academy ก็ ก็เหมือนเดิมครับ ของตกอ่าของสัตว์เลี้ยงก็ไม่มีอันนี้การ์ดเท่าเดิม ไม่มีครับ แล้วก็ผมจะดูต่ออ statue statue เหมือนจะมาใหม่คืออันนี้หรือเปล่าเออ Holy หรืออันนี้วะไม่แน่ใจ หน้าตาไม่ค่อยคุ้นเลย เอ้ยผมว่าอันนี้มาใหม่ไม่ใช่วะน่าจะนี้ปะวะ รู้สึกมาใหม่อันหนึ่งทุกคน แต่จำไม่ได้ว่าอันไหนวะ <laughs> จำไม่ได้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีเยอะขนาดนี้ อ๋อ นี่หรือเปล่า Valkyrie of War หรือเปล่าเนี่ย หรือมิสวะ War เหรอมั้งไม่คุ้นเลยเนี่ย เออโหอันนี้ผมไม่คุ้นว่ะ จริงๆ เป็น off ของอะไรอะ P Def M Def อืม เอาจริงทุกคนผมไม่ชัวร์แต่ผมรู้สึกผมไม่คุ้นกับอันนี้เลยไอตัวขวานเนี่ย น่าจะอันนี้ผมว่าน่าจะนี้ครับ เป็นตัวของ statue มาใหม่ครับ ให้เติบโตนะครับ แล้วก็จะมีตัวของอีเวนต์เพิ่มเติมแล้วยังว่า มีแล้วด้วยครับจูบิลอส จูบิรอสก็จะมีของตามนี้เลยครับนะ ของตามนี้เลยนะว่าการลง dungeon นะ แล้วก็ลงได้ อ่า week ละสองครั้งปะทุกคน week ละสองครั้งครับ ตัวเป็นเป็น plant holy ขนาดเล็กก็ลองดูการ์ดในการตีแล้วกันนะทุกคนนะ มีตัวของเรตติ้งเรตติ้งที่เขานี่โหลงกันแหละ เขาเริ่มลงกันแล้วครับไวมากนะฮะ แล้วก็ครั้งถัดไปจะเป็นตัวบอสไฟที่เป็นอ่าเป็นประเภทปลา holy ขนาดเล็กก็จะไปเปลี่ยนธาตุไปเนอะเปลี่ยนประเภทแล้วกันที่เรียกเปลี่ยนประเภทครับ อืม ช่วยเหลือได้สี่ท้าทายได้สองแล้วก็ลงได้วันละหนึ่งครับผม reward ก็ตามนี้เลยความยากนะครับ ความยากระดับสามก็จะได้แบบพวกแบบ อ่าระบบ rune ใช่ไหมช่วยเหลือก็จะได้โอ้โหคือ ระบบอันดับดีนะ แต่ช่วยเหลือก็ดีครับ เราต้องพยายามช่วยเหลือเขาให้ได้แบบแรงสูงอะทุกคนนะลงตัวเองก็ลงไปอ่ะ ก็ตัวจูบิลอสเองจะทำให้เราสามารถปลดล็อกตัวของ Stone Table ตัวของระบบ rune ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เอา rune มาแล้วก็มาติดตั้งตามนี้นะครับ แล้วก็จะมี book book ของ rune ก็ตามนี้เลยว่าอย่างเช่น move อ่า move movement speed ลดอ่า reduce P damage max เอช พี ก็แล้วแต่แต่ละตัวเขาว่าจะเราจะสะสมเป็นอะไรเนอะก็เลือกได้หมดเลยนะครับ เราก็จะมีตัว rune อาชีพด้วยเนอะอย่างอาชีพตัวของอ่ะ Priest ผมก็ได้ max เอช พี นะครับ แล้วก็จะมีเนี่ย healing receive healing effect เนี่ยคือแบบยิ่งสะสมคือ heal ยิ่งแรงครับผมก็ก็ผมว่าดีนะอืมสะสมไปเรื่อยครับ สาย support ตัวของ Monk ก็เป็นอ่า P damage P def P reduction พวกนี้ครับ Wizard อ่า M damage P damage reduction เหมือนกัน Magic Launcher ด้วย โอ้โห มีไหมมี skill พวกกับ ทุกครั้งที่สร้างความเสียหายได้รับ พี เอ เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ แล้วก็อย่างที่ว่ากันทุกคนนะ ที่เราเก่งๆว่า Paladin จะมานะครับ อันนี้คือ Paladin แน่นอนครับ Paladin ละคือ confirm ว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ หรือเดือนนี้เนี่ย ที่จะเข้าก็คือ Paladin ทุกคนนะครับ ก็ครบถ้วนไหมผมว่าครบถ้วนอยู่แล้วผมกำลังกำลังรอเจ้า Battle Pass มาอยู่นะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไรทุกคนก็อย่าลืมไปแลก Battle Pass นะ แล้วก็กิจกรรม สี่พัน ที่หมดไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะ กิจกรรม สี่พัน ทุกคนอย่าลืมไปแลกของนะครับ ผมก็ยังไม่แลกเหมือนกัน ผมจะไปแลกนะครับ แลกตัวของที่เราเก็บคะแนนแต่ละวันนี่แหละ แล้วก็ไปแลกตัวตัวข้ออ่า เรียกอะไรดีวะ <laughs> reward เออเลยไปแลก reward ของแต่ละอันแล้วกันนะครับ อ่ะ โอเคทุกคน วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ยังไงขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคน